แม่อย่าถาม
ทำนะ อ่าวันนี้มาเที่ยวบ้านดิน
แม่โจ้ค่ะ
แม่โจ้บ้านดินป้าเอนะคะ น้องจิ๊กซอว์กับย่าเหน่งมาเที่ยวบ้านดินนะคะ สวยไหมคะ หลังคาเมทัลชีทค่ะเมทัลชีทกันความร้อนด้วยนะคะ นี่ค่ะเป็นบ้านอยู่อาศัยจริงค่ะเนาะ สวยไหมคะ บ้านดินค่ะ จริงค่ะ สีสีข้างนอกนี้จะเข้มกับสีข้างในหน่อยนะคะ สีข้างในก็จะนะคะ สีออกนวลๆนะคะ สวยค่ะ สีข้างในข้างนอกนะ อุ๊บ วันนี้เรามารีวิวบ้านดินสันทรายกันค่ะ หลังคาเมทัลชีทนะคะ ติดแอร์ไว้ด้วยค่ะ ถ้าอากาศร้อน อันนี้เผื่อคนอากาศร้อนนะคะ นี่ค่ะ ซุ้มประตูก็จะทำเป็นซุ้มโค้งนะคะ ซุ้มโค้ง ของประตูค่ะ เดินไปทางออกก็จะมีเทเลสค่ะ แล้วก็มีห้องน้ำนะคะ มีห้องนอนนะคะ เป็นบ้านดินสี่เหลี่ยมค่ะ สวยงามมากค่ะ รูปทรงแบบธรรมดาพื้นที่ใช้สอยจะดีมากค่ะ นะคะ ติดผ้าม่าน ทำได้เหมือนบ้านทั่วๆไปเลยนะคะ อาศัยอยู่ได้จริงค่ะ บ้านหลังนี้โครงหลังคาเหล็กถาวรค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ประตูหน้าต่าง ไปค่ะ เนี่ยค่ะ รอบข้างเป็นทุ่งนาค่ะ บรรยากาศดีค่ะ อันนี้เป็นห้องนอนค่ะ บ้านดินนี้ขนาดสี่คูณเก้าค่ะ บ้านดินสันทราย บ้านดินนี้อายุ แปด ปีแล้วนะคะ สร้างมาแปดปีที่แล้วค่ะ อยู่อาศัยจริงค่ะ รูปทรงสี่เหลี่ยมค่ะ บริเวณรอบๆค่ะ เป็นบ้านสวนค่ะ บรรยากาศดีค่ะ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินค่ะ กับบ้านดินค่ะ สวยไหมคะเพื่อนๆ ค่ะดินสวยสันทรายค่ะ พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้านะคะ เที่ยวบ้านดินกันค่ะ เอ๊ะด้านหลังเราไปกันหรือยังด้านนี้เรายังไม่ได้ไปเนาะเนี่ยข้างเลยค่ะ ด้านข้างจะเป็นห้องน้ำนะคะ ประตูบานสไลด์นะคะ เป็นประตูบานสไลด์ผ้าผ้าม่านนี้เมืองเมืองนะคะผ้าม่านนี้ก็จะสวยค่ะ ยาย่าต้องทำหลายตอนแล้วเนี่ย นี่ค่ะ ตกแต่งค่ะใส่ราง ผ้าม่านค่ะ เสียงดังเข้ากล้องก็นะ ใช่ไหม อันนี้สวิตช์ไฟอะ สวิตช์ไฟก็ติดผนังเลยนะคะ สร้างบ้านดินสันทราย ห้องน้ำก็กำแพงที่ติดนี่ก็เป็นกำแพงดินนะคะ นอกจากว่า ใน ด้านที่โดนน้ำเยอะๆค่ะเราก็จะใช้ปูนนะคะเขาผสมผสานกันไปนะคะ ก็ที่โดนน้ำบ่อยๆก็จะเป็นปูนค่ะอย่างเงี้ยค่ะกำแพงของตัวอาคารบ้านก็จะเป็นกำแพงดินนะคะเนาะ กำแพงดินเราก็จะนะคะมีฐานนะคะทำฐาน แล้วก็อันนี้ก็เป็นซิงค์ค่ะซิงค์ล้างน้ำอันนี้ก็ไม่ได้โดนน้ำเท่าไหร่นะคะก็มีโดนบ้างแต่ก็ไม่ได้เยอะนะคะเนาะ แต่ส่วนอื่นก็จะเป็นส่วนที่เราทำติดกับปูนนะคะ ดินที่เขาของ
อยู่กับย่านะป้าจะไปแล้วนะ
หิวข้าวยังลูก
ค่ะ
ค่ะ
กินพิซซ่าไปเมื่อกี้
ฮะ
กินพิซซ่าไปเมื่อกี้
ใช่
น้องซอดูดูงอเลยเนาะลุงนะ นี่ก่อดูเท้าตัวเองเกิดมันมูนะต้องมอป่านะ
ไผ่เหลือง นี่ก็จะปลูก เบิร์ดพาราไดซ์บันไดชมวิวค่ะ ขอบคุณเจ้าของบ้านค่ะเนาะ